Kissing you baby, loving you baby. 장난스런 너의 키스에 기분이 좋아. 귀엽게 새침한 표정 지어도 어느샌가 나는 숙녀처럼 내 입술은
สนับสนุนโดย Lisa on iPad LisaGuru dot com นิตยสาร Lisa ให้คุณสวยขึ้นทุกพุธ
손을 잡고 네 어깨에 기대
สวัสดีค่ะ คุณสาวๆค่ะเช้าวันอาทิตย์ เก้าโมงครึ่งแบบนี้นะคะ ได้เวลามาเจอกับกระแตในรายการ Lisa Guru ที วี กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังคัดสรรเรื่องราวเด็ดๆ มาฝากคุณสาวๆกันเพียบอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมาฝากกันบ้างไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
เก็บภาพสวยกลางลมหนาวกับแหล่งท่องเที่ยวสุดประทับใจใน Lisa Special ดื่มน้ำอัดลมทำให้ก้าวร้าวจริงหรือไม่ Lisa มีคำตอบ อยากสวยใสต้องไม่พลาด Lisa สรรหามาเล่า วันนี้รวบรวมสารพันปัญหาผิวและวิธีแก้ไขให้ตรงจุดมาฝาก แท็บเล็ตแบบไหนจะเหมาะกับเราสาวๆคนไหนที่กำลังตัดสินใจซื้อฝั่งทางนี้ ไอ ที Girl มีคำแนะนำดีๆมาฝาก ประกาศของรางวัล big big กับกิจกรรม Big Thanks และยังมีเวลากับโปรโมชั่นทีวี ให้คุณได้ชิงของรางวัลง่ายๆใน Lisa อัปเดต ช่วง Lisa Special
คุณสาวๆ คะ ใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงอากาศดีๆ ปลายปีแบบนี้ แต่ว่าไม่อยากจะไปที่ซ้ำๆ เพราะว่าเวลาเอารูปมาอัปโหลดลงไปใน Instagram หรือว่า Facebook เนี่ย ก็จะดูโหลใช่ไหมล่ะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้ Lisa Guru ที วี ของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวฮิปๆ เด็ดๆ มาฝากคุณสาวๆ ในช่วงปลายปีนี้ด้วยค่ะเริ่มต้นกันที่งานแรกค่ะสำหรับงานมหกรรมพืชสวนโลกนะคะ ซึ่งจัดขึ้นกันไปแล้วหลังจากโดนพิษน้ำท่วม ก็เลยต้องเลื่อนการจัดงานมาค่ะ ก็เรียกได้ว่าจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับมหกรรมดอกไม้บานงานพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติณอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ เริ่มต้นกันไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม และก็จะจัดข้ามปีไปถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในปีนี้นอกจากจะได้ชมความตระการตาของพืชพันธุ์ไม้นานาชนิด ในรูปแบบของการจัดสวนและการประกวดภายใต้แนวคิด ทัศนคติสีเขียวกันแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆอีกเพียบ โดยเฉพาะกระเช้าราชพฤกษ์ลอยฟ้าที่มีความสูงถึง สี่สิบ เมตร ให้พวกเราได้ขึ้นไปบันทึกภาพสวยๆ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสวนแสงแห่งจินตนาการ Imagination Light Gardens ที่เนรมิตดวงไฟนับล้านดวงจากพลังงานแสงอาทิตย์ เข้ากันได้ดีกับผีเสื้อเรืองแสงเต้นรำ พร้อมด้วยเสียงดนตรีสุดอลังการ ขอบอกว่าโปรแกรมนี้สาวๆที่ชอบแชะภาพต้องไม่พลาดค่ะ เพราะไม่มีที่ไหนในเมืองไทยอีกแล้วค่ะ ที่จะเต็มไปด้วยสีสันบานสะพรั่งของดอกไม้เมืองหนาว ที่ปีหนึ่งมีครั้งเดียว มารวบรวมเอาไว้ให้คุณได้แอคท่าสวยๆกัน ในฉากหลังสุดโรแมนติกแบบนี้ จากงานราชพฤกษ์นะคะ ตอนนี้เราไปตามหาใบไม้ที่เป็นเอกลักษณ์กันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับใบเมเปิลสีแดงบนยอดดอยภูกระดึงนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ขึ้นไปภูกระดึงอีกครั้ง ซึ่งหลายๆคนเคยไปมาแล้ว แต่ว่าแม้ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ภูกระดึงก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางไปท้าทายสายลมหนาวอยู่เสมอ และที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ในการถ่ายรูปค่ะ ก็คือบรรดาเจ้าต้นเมเปิลค่ะ ที่จะออกใบสีแดงแจ๊ดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวอย่างเราต้องขอตามไปดูว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ ใครจะเชื่อคะว่าในผืนป่าปิดด้านเหนือ ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ใบเมเปิลสีแดงที่กำลังผลัดใบนั้น จะเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานตัดกับลำธารและหินสีเขียว นี่เรียกว่าถ้าได้ถ่ายรูปกลางใบเมเปิลนะคะ มาอัปโหลดลง อินสตาแกรม หรือว่า Facebook เนี่ยก็คงจะเก๋ไม่แพ้ใครเลยละค่ะ ตอนนี้เอาใจสาวๆนะคะ ที่อาจจะบอกว่าสีแดงเนี่ยรุนแรงเกินไปชอบสีชมพูสวยๆของดอกซากุระค่ะ ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ เพราะว่าที่เมืองไทยของเรานะคะ ก็มีดอกซากุระบานสะพรั่งเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งที่เรากำลังพูดถึงนะคะ ก็คือดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายค่ะ หรือต้นไม้ที่เขาเรียกกันแบบไทยๆว่านางพญาเสือโคร่งค่ะ ซึ่งทุกปีนะคะก็จะบานในช่วงฤดูหนาว คือกลางเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ ราวกับดอกซากุระที่บานอวดดอกสีชมพู สวยตามริมทางขึ้นดอย เป็นระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตรค่ะส่วนใครนะคะที่ขับรถมาก็สามารถขับรถบนดอยได้อย่างเพลิดเพลิน เพราะนอกจากจะมีดอกซากุระสีชมพูแล้ว วิวสองข้างทางของที่นี่ก็เด็ดไม่แพ้กัน เพราะมีทั้งบ้านเรือนชุมชนนะคะ แถมยังมีไร่ชาที่ลดหลั่นกันเป็นขั้นบันไดสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะสาวๆ คนไหนที่อยากขึ้นไปเก็บภาพฉากหลังสีชมพูของดอยแม่สลองนะคะ ก็แนะนำว่าควรจะขึ้นไประหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ถึง สี่ มกราคมค่ะเพราะในช่วงสัปดาห์ส่งท้ายปีเนี่ยเขาจะมีการจัดงานมหัศจรรย์ชา ซากุระบาน อาหารชนเผ่า ดอยแม่สลองคืนงานนี้นะคะขึ้นดอยกันทั้งทีเรียกว่าเอาให้คุ้มกันไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะขยับเข้ามาใกล้หน่อยค่ะ เราไปที่เพชรบูรณ์กันบ้างดีกว่านะคะ เพราะที่นี่ก็มีที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เด็ดขาดไม่แพ้กันเลยค่ะสาวๆคนไหนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ เราขอแนะนำเลยค่ะ ให้คุณไปนะคะ ฉาก unseen ประวัติศาสตร์ สัมผัสลมหนาวบนภูหินร่องกล้าจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศจากทางภาคเหนือมาบ้าง เพราะที่นี่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ ซึ่งเคยเป็นสมรภูมิการต่อสู้ของพรรคคอมมิวนิสต์ ปัจจุบันเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ไม่แพ้ที่ไหนๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากหามุมเก๋ๆถ่ายภาพเนี่ยลองไปที่ลานหินปุ่มค่ะ ซึ่งเป็นลานหินที่มีหินผุดขึ้นมาเป็นปุ่มเป็นปมขนาดไล่เลี่ยกัน ซึ่งที่นี่นะคะ นอกจากจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของภูหินร่องกล้าแล้ว สัมผัสกับสายลมเย็นและอากาศโปร่งสบาย กระแตรับรองเลยค่ะว่า ถ้าใครได้ถ่ายรูปที่มุมนี้เพื่อนคนไหนเห็นนะคะ ก็ต้องร้องว้าวแล้วก็แย่งกันคอมเมนต์กดไลค์เป็นว่าเล่นเลยค่ะ ว่ากันว่าเมืองไทยของเรานะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่สวยงามจนใครต่อใครต้องขนานนามให้ว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทยเพราะว่าเต็มไปด้วยเสียงลือเสียงกล่าวขานว่าที่เนี่ยมีอะไรเด็ดจริงนะคะสาวๆ Lisa อย่างเราต้องตามไปเก็บซีนแน่นอนค่ะ เริ่มจากการเดินทางด้วยเรือค่ะที่ระหว่างทางเราจะได้เห็นภูเขาหินปูนหลายลูกโผล่ขึ้นมาบนผืนน้ำซึ่งที่นี่นะคะเหมาะเป็นฉากหลังในการถ่ายภาพที่ดูสบายตาสบายใจที่สุดก่อนจะไปพักบนแพที่ใกล้ชิดผืนน้ำและภูเขาคุณผู้ชมสะดวกจะเล่นน้ำหรือว่าชอบตกปลาหรือใครที่ถนัดพายเรือแคนูที่นี่เขาก็มีกิจกรรมมากมายไว้ให้เลือกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณสาวๆกับสถานที่ท่องเที่ยวเก๋ๆที่ LisaGuru TV นำมาอัปเดตกันนะคะตอนนี้ใครพร้อมแล้วก็แพ็คกระเป๋าแล้วก็ดูตารางทัวร์นะคะแล้วก็เดินทางไปท่องเที่ยวกันได้เลยค่ะแต่ในช่วงต่อไปค่ะคุณถาม Lisa ตอบมารออยู่แล้วนะคะพี่ก้อยนะคะเขาก็จะมาไขข้อข้องใจว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่กวนใจสาว Lisa อยู่บ้างค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะกระแตขอฝากประชาสัมพันธ์สั้นๆนิดนึงนะคะว่าคุณสาวๆคนไหนที่ดูรายการของเราอยู่ติดตามกันจนจบรายการค่ะเพราะเราจะมีคำถามให้ชิงของรางวัลประจำสัปดาห์กันด้วยนะคะคุณผู้ชมสามารถตอบคำถามรวมไปถึงติชมรายการของเราได้ค่ะทาง เอส เอ็ม เอส นะคะพิมพ์ ที วี ตัวใหญ่แล้วก็เว้นวรรคนะคะส่งมาที่ สี่ห้าห้า สี่ห้าสองห้า นั่นเองค่ะแล้วก็ติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ทั้งสองช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท LisaGuru TV ดอท คอม หรือจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท Mango TV ดอท ที วี ก็ได้ค่ะตอนนี้ไปพบกับพี่ก้อยกันเลยค่ะ
ช่วงคุณถาม Lisa ตอบ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่วงนี้เลยค่ะ ในช่วงของคุณถาม Lisa ตอบค่ะสาวๆ Lisa สังเกตไหมคะว่าปัจจุบันนี้วัยรุ่นกับน้ำอัดลมเป็นของคู่กันเลยทีเดียว เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าน้ำอัดลมมีรสชาติที่อร่อย แล้วก็หาซื้อได้ง่าย ซึ่งผู้ปกครองก็จะมองว่าไม่เป็นอันตราย เพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ เลยทำให้วัยรุ่นนะคะ หาซื้อกันมารับประทานกันอย่างเป็นว่าเล่น แต่เชื่อไหมคะว่าน้ำอัดลมที่ทานเนี่ยส่งผลโดยตรงต่อพฤติกรรมของวัยรุ่นกันเลย ไปดูกันค่ะว่าอันตรายยังไงบ้าง จากงานวิจัยชิ้นใหม่เกี่ยวกับผลกระทบของการบริโภคน้ำอัดลมของดรซาร่าโซนิกจากมหาวิทยาลัยเวอร์มอนต์สหรัฐอเมริกา เผยแพร่ทางเว็บไซต์ของวารสาร Injury Prevention ระบุว่าวัยรุ่นที่ดื่มน้ำอัดลมแค่วันละกระป๋องจะมีแนวโน้มชอบความรุนแรง และใช้อาวุธปืนอีกด้วยนะคะโดยผลการวิจัยพบว่าในช่วงปีที่ผ่านมาพบว่าวัยรุ่นที่ดื่มน้ำอัดลมมากกว่าสัปดาห์ละ ห้า กระป๋อง มีแนวโน้มจะก่อความรุนแรงและทำร้ายผู้อื่น โดยในจำนวนนี้มากกว่าร้อยละยี่สิบสาม ที่ดื่มน้ำอัดลม หนึ่งถึงสอง กระป๋องต่อสัปดาห์ พกปืนและมีด ขณะที่คนบริโภคมากกว่านี้มีแนวโน้มจะใช้ความรุนแรงกับคนรักเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สิ ห้าถึงยี่สิบเจ็ด และใช้ความรุนแรงกับเพื่อนเพิ่มจากร้อยละ สามสิบห้า เป็นร้อยละ ห้าสิบแปด กับญาติเพิ่มขึ้นจากร้อยละ ยี่สิบห้า เป็นร้อยละ สี่สิบสาม ทั้งนี้อาจเป็นไปได้ว่ามีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อพฤติกรรมความก้าวร้าวร่วมอยู่ด้วย ด้านดรซีนาฟาเซล อาจารย์มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดในอังกฤษกล่าวว่าการทดลองให้วัยรุ่นลดการบริโภคน้ำอัดลมมีความคุ้มค่ามากกว่า เนื่องจากจะทำให้วัยรุ่นมีสุขภาพที่ดีขึ้นอีกทั้งลดความรุนแรง ความก้าวร้าวลงได้อีกด้วยค่ะ แหมไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าน้ำอัดลมเนี่ยจะส่งผลต่อพฤติกรรมโดยตรงของเรานะคะ สาวๆ Lisa ท่านไหนที่ชอบทานน้ำอัดลมเป็นชีวิตจิตใจแล้วก็ลดลดกันบ้างนะคะ เพราะว่าอาจทำให้พฤติกรรมของเราก้าวร้าวขึ้นมาได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็ลดการบริโภคลงอีกสักนิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ การเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็ทำให้สุขภาพของสาวๆแข็งแรงอีกด้วยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้สาวๆ หลายๆ คนนะคะ อาจจะบ่นกับสภาพอากาศที่แปรปรวน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว อีกทั้งมลภาวะต่างๆ ทั้งแสงแดดและฝุ่นละอองที่คอยมารบกวนผิวสวยๆ วันนี้เรามีเคล็ดไม่ลับมาฝากกันอีกแล้วจ้ากับสารพันปัญหาผิว แก้อย่างไรให้ตรงจุดกับเรื่องสิวๆกันค่ะ สาว Lisa วัยทำงานหลายคนนะคะ คงเผชิญกับสภาวะความเครียด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดปัญหาสิวนั่นเอง เรามี สี่ ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ที่ช่วยกำราบสิวให้อยู่หมัด แถมไม่กลับมารบกวนใจอีกด้วย หนึ่ง เข้าใจถึงสาเหตุที่มาของสิวซะก่อนค่ะ ว่าสิวบนใบหน้านั้นเกิดจากอะไร สอง ต่อสู้กับน้ำมันส่วนเกิน โดยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเรซิติน เอ ซึ่งช่วยลดความมัน สาม ใช้สูตรอ่อนโยน อย่าคิดเอาเองว่าต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีฤทธิ์แรง เพราะผลิตภัณฑ์เหล่านั้นอาจจะไปกระตุ้นต่อมน้ำมันให้ทำงานหนักมากขึ้นนะคะ สุดท้ายค่ะข้อ สี่ ค่ะ โยนเครื่องสำอางที่มีอายุการใช้งานเกิน หก เดือนทิ้งซะ เพราะนั่นแหละจะทำให้เกิดเชื้อโรคที่ปนเปื้อนขึ้นมา ทำให้เกิดสิวได้ค่ะเรื่องสิวๆจะเป็นปัญหาเล็กๆของสาวๆไปเลยนะคะ เพียงได้ทำตาม สี่ ขั้นตอนแบบนี้ สาวๆจะได้คลายความกังวลใจ ได้หน้าสวยๆกลับคืนมา แต่ก็อย่าไปเครียดกับงานมากนะคะ มีความสุขกับการทำงานเพื่อสุขภาพจิตใจที่ดีพร้อมกับใบหน้าที่ผ่องใสและก็สวยด้วยค่ะ